สวัสดีครับ นี่คือหนังสือเสียง ข้ามภพย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน Through Time into Healing ผลงานของดร.ไบรอัน แอล. ไวส์ EP ที่ 7 รักษาร่างกายด้วยการรักษาจิต อีเลนเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงในเขตมลรัฐไมอามี่ เธอมาพบผมโดยเฉพาะเพื่อจะทดสอบดูว่าวิธีบำบัดแบบล้ำลึกอดีตชาติจะสามารถบรรเทาอาการเจ็บป่วยเรื้อรังทางกายได้หรือไม่ หลายปีมานี้ อีเลนมักจะมีอาการปวดแบบเป็นๆหายๆตรงบริเวณคอและแผ่นหลังตอนบนซึ่งมันทรมานอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่ได้คุยกันเบื้องต้น ผมพบว่าอีเลนยังมีอาการกลัวความสูง ซึ่งเป็นมานานแล้ว และเป็นโรคหวาดกลัวเฉพาะอย่าง ต่อไปนี้จะเป็นประสบการณ์ของอดีตชาติที่อีเลนเล่าให้ฟัง ขณะที่เธออยู่ในภวังค์ของการสะกดจิต ฉันมองเห็นแต่ความมืดมิด มันมืดสนิท แล้วฉันก็คิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองถูกปิดตาเอาไว้ แล้วฉันก็เห็นตัวเองอยู่ข้างนอก กำลังยืนอยู่บนยอดหอคอยปราสาทหิน มือทั้งสองข้างถูกมัดไขว้หลัง ขณะนั้นฉันอายุประมาณ 20 ปี เป็นนายทหารคนหนึ่งของฝ่ายแพ้สงคราม จากนั้นฉันก็รู้สึกเจ็บปวดที่แผ่นหลัง รู้สึกได้ว่ากำลังกัดฟันอย่างรุนแรง แขนทั้งสองข้างเกร็งและกำหมัดไว้แน่น ฉันถูกคนแทงและรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากด้านหลัง แต่ฉันพยายามอดทนอย่างสุดชีวิต ไม่ยอมให้ตัวเองร้องออกมา แล้วฉันก็ถูกผลักตกลงไปและจมลงไปในน้ำ ฉันกลัวความสูงและกลัวน้ำมาตลอด พอผุดขึ้นมาจากน้ำได้ก็สั่นไปทั้งตัว และยังคงอยู่ในความหวาดผวาอีก 2-3 วัน ไม่อาจแม้แต่จะสัมผัสใบหน้าของตัวเองเพราะความปวดรวดร้าวไปทุกขุมขน แต่เมื่อตื่นขึ้นในวันต่อมา ฉันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมซะแล้ว มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป อะไรที่ไม่เหมือนเดิมนั้นก็คืออาการปวดหลังและโรคกลัวความสูงของอีเลนนั้นหายไปแล้ว การบำบัดรักษาในครั้งถัดมา อีเลนรำลึกถึงชาติที่เธอเกิดในประเทศฝรั่งเศสสมัยกลาง ในชาตินั้น อีเลนเกิดเป็นชายหนุ่มอายุ 20 เศษๆที่อาภัพอับจน ไร้ซึ่งความหวังในชีวิต และไม่มีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่ ไม่กล้าพูดหรือกล้าคิดดิ้นรน ให้หลุดพ้นจากบ่วงชีวิต อีเลนบรรยายถึงเสื้อคลุมสีน้ำตาลเก่าและสกปรกที่ชายคนนั้นสวมใส่อยู่ในตอนท้าย เจ้าหน้าที่ของทางการได้พิพากษาว่าเขาทำความผิด ทั้งๆที่เขามิได้กระทำ ต้องตกเป็นแพะรับบาป และถูกนำไปประหารชีวิต โดยการแขวนคอต่อหน้าฝูงชน เขาก้าวขึ้นตะแลงแกงที่ประหารด้วยความสิ้นหวัง ทดท้อและหดหู่ แต่ก็แฝงความรู้สึกคลี่คลายอยู่บ้างที่สามารถพ้นจากชีวิตอันต่ำต้อยในชาตินั้นไปเสียได้ เมื่อการรำลึกอดีตในครั้งนั้นผ่านไป อาการปวดคอแบบเรื้อรังของเธอก็หายไป ผลดีไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว อีเลนมีวุฒิภาวะทางจิตสูงขึ้นอย่างชัดเจน จากการย้อนความทรงจำไปยังชาติที่เธอได้เกิดในฝรั่งเศส เธอมองเห็นว่าประสบการณ์ของชาติดังกล่าวมีอิทธิพลต่ออุปนิสัยลังเล ไม่กล้าพูดไม่กล้าเสี่ยงของเธอ แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเสี่ยงครั้งสำคัญต่อชื่อเสียงและอาชีพการงาน โดยการเล่าเรื่องประสบการณ์ในอดีตชาติ ให้นักข่าวสำนักพิมพ์และนักสะกดจิตบำบัดคนอื่นๆได้รู้ และในครั้งนี้แทนที่จะถูกแขวนคอต่อหน้าฝูงชน เธอกลับได้รับการแสดงความยินดีแทน ประสบการณ์ของอีเลนเป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นว่าการระลึกชาติได้ขยายขุมคลังของเทคนิคและความรู้ของสิ่งที่เรียกกันว่า ความเกี่ยวข้องระหว่างกายและจิตออกไป การรักษาอีเลนได้ทำลายม่านกั้นระหว่างกายกับจิตลง ถึงแม้อีเลนมารักษาด้วยความตั้งใจว่าจะบรรเทาอาการเจ็บป่วยทางกาย แต่ที่สุดแล้วเธอไม่เพียงแต่รักษาอาการเจ็บปวดทางกายได้เท่านั้น ความหวาดกลัวทางจิตที่เป็นมานานนักหนาก็ได้หายขาดไปด้วย ยังมีผลดีอีกประการหนึ่งที่ตามมาก็คือ เธอสามารถพัฒนาวุฒิภาวะทางจิตโดยการคลายปมปัญหาจากการไม่กล้าพูดความจริง ซึ่งเป็นปมที่เธอไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ระหว่างการรักษากายและจิตของอีเลนมีการประสานกันและกัน เปิดทางใหม่ของความจำเริญจนถึงระดับใหม่อีกระดับหนึ่งของคุณภาพแห่งชีวิต เป็นที่ทราบกันดีว่าจิตสามารถส่งผลกระทบถึงกาย และอาจเป็นสาเหตุของอาการป่วย โรคภัยไข้เจ็บและแม้แต่ความตายได้ นายแพทย์เบอร์นีซีเกลก็ได้บรรยายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิตไว้ในหนังสือขายดีของเขาได้แก่เรื่อง Love, Medicine and Miracle และ Peace, Love and Healing แพทย์ทุกคนเข้าใจดีว่าถ้าคนไข้ในโรงพยาบาลไม่อยากมีชีวิตอยู่ ต่อให้ได้รับการรักษาด้วยยาขนานเอกหรือเครื่องมือแพทย์ที่นำสมัยเพียงใด คนไข้เหล่านั้นก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด ส่วนผู้ที่มุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่ มักจะมีการฟื้นฟูที่ดีกว่ามาก เราจึงต้องมาพิจารณาความหมายของกระบวนการยอมแพ้และอยากมีชีวิต ซึ่งเป็นพื้นฐานของกลไกความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิต อันเป็นระบบความสัมพันธ์ที่ช่วยรักษาอาการปวดหลังปวดคอของอีเลนให้หายไป ในบทนี้เราจะเพิ่มเติมตัวอย่างของความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิต ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการบำบัดรักษาแบบรำลึกอดีตชาติ และวิธีอื่นๆที่รักษาอาการเจ็บปวดทางกายให้หายได้ ตามข้อมูลที่มีอยู่เดิมของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดระบุว่า กลุ่มญาติมิตรที่คอยให้กำลังใจสามารถเพิ่มทั้งปริมาณและคุณภาพของชีวิต ให้แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่หน้าอกได้ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าวิธีการทำสมาธิบางวิธีช่วยยืดอายุของคนชราได้ นอร์แมน เคาซิลเคยเขียนหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งชื่อว่า Head First: The Biology of Hope บันทึกผลการทำงานที่ UCLA และที่อื่นๆ ซึ่งมีส่วนกระตุ้นให้เกิดการวิจัยทางการแพทย์แนวใหม่ที่ชื่อว่า Psychoneuroimmunology ซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างจิต สมองกับระบบภูมิคุ้มกัน การวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งรัฐเพนซิลเวเนีย บ่งชี้ว่าการสะกดจิตสามารถเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวบางชนิดในระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้ และยังมีงานวิจัยอีกนับไม่ถ้วนที่ชี้ให้เห็นว่า นักกีฬาที่แสดงฝีไม้ลายมือออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนั้น มีความเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดกับการใช้เทคนิคการสร้างจินตภาพของพวกเขา นักวิจัยและแพทย์หลายคนเคยใช้วิธีการสะกดจิตช่วยให้คนไข้เลิกบุหรี่ เลิกเหล้า เลิกติดยาเสพติด หรือรักษาโรคอยากอาหารมาแล้ว การทำสมาธิก็ได้ผลดีเช่นกันในหลายๆกรณี วิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ ภายใต้ภาวะของการสะกดจิต ก็สามารถได้ผลในการรักษาเท่าเทียมกัน หลังจากรักษาแคทเธอรีน ผมได้ทำการบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ ให้กับคนไข้รายอื่นๆอีกเป็นจำนวนนับร้อยครั้ง และเห็นว่าสภาพอาการป่วยทั้งร่างกายและจิตใจหายไปอย่างรวดเร็ว โดยที่คนไข้ไม่จำเป็นต้องกินยาเลย ปัจจุบันแม้ผมพอจะเห็นอะไรอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้ชัดเจน ถึงเหตุผลกลไกที่วิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ มีบทบาทต่ออาการเจ็บป่วยทางกาย บางทีจะเป็นเหตุผลเดียวกับวิธีจิตวิเคราะห์แบบดั้งเดิม ที่ช่วยให้คนไข้หายจากอาการทางอารมณ์ หลังจากที่ย้อนรำลึกไปถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญในวัยเด็ก คนไข้จึงอาจจะหายจากอาการเจ็บป่วยทางกายได้ ด้วยการย้อนความทรงจำเช่นกัน หรืออาจเป็นไปได้ว่า การเกิดความรู้ว่าจิตวิญญาณเป็นอมตะ มีเพียงร่างกายที่เสื่อมสูญนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไข้หายจากการเจ็บป่วย บางทีคนไข้อาจจะเกิดความเข้าใจในต้นตอของรากเหง้าที่ทำให้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจเป็นไปได้ว่าปริศนาดังกล่าวเกี่ยวข้องกับกระบวนการทุกอย่างที่กล่าวมาประกอบกันขึ้นโดยล้วนเป็นลักษณะแบบอย่างของวิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ ถึงแม้ผมจะทำได้เพียงแค่ตั้งสมมุติฐานของสาเหตุที่การรำลึกอดีตชาติสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ แต่ผลในการรักษาโดยวิธีรำลึกอดีตชาตินี้เป็นสิ่งที่ผมสามารถยืนยันได้ ผมได้พบประสบการณ์การรำลึกอดีตชาติภายใต้การสะกดจิตมีส่วนสำคัญในการบรรเทาและรักษาอาการของโรคเรื้อรังบางชนิดได้ โดยเฉพาะการรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน และโรคที่มีสมมุติฐานมาจากความสัมพันธ์ระหว่างกายและจิต วิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติได้ผลดีเป็นพิเศษในการรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อและกระดูก อาการปวดศีรษะที่ไม่อาจบรรเทาได้โดยการใช้ยา ภูมิแพ้ หอบหืด หรืออาการที่มีต้นเหตุมาจากความเครียด หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น ฝีหรือไขข้ออักเสบ หรือแม้แต่การรักษาเนื้องอกหรือมะเร็งในบางกรณีให้ดีขึ้นได้ ผมมีคนไข้หลายคนที่หลังจากผ่านการบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติแล้ว สามารถหยุดการใช้ยาระงับปวดที่ใช้อยู่เป็นประจำได้ วิธีนี้ยังสามารถแก้ปัญหาทางอารมณ์ที่ฝังอยู่ในระดับลึกได้ เมื่อคนไข้ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างกายกับอารมณ์ และเห็นสาเหตุมาจากอดีตชาติ แม้การสำรวจวิจัยทางการแพทย์ในแขนงนี้เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ก็อาจกล่าวได้ว่าการบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติมีศักยภาพและประสิทธิภาพในการรักษา สมควรได้รับการยอมรับให้เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดการรักษาแบบองค์รวม ซึ่งไม่ได้มุ่งรักษาเพียงอาการเดียวหรือจุดเดียว แต่จะสนใจทั้งองค์รวมคือทั้งทางกายและทางจิต ไม่ว่าปริศนาความลับจะอยู่ที่ไหน แต่ผลการรักษาและประโยชน์ของวิธีการก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์เป็นที่อัศจรรย์ใจกันอยู่ แจ็คเป็นเจ้าหน้าที่ขับเครื่องบินพาณิชย์วัย 40 ปี มาพบผมเพื่อรักษาอาการทางกายและจิตที่รุมเร้าตัวเขาอยู่ ทางร่างกายเขามีอาการปวดไมเกรนโรคเกาต์และความดันโลหิตสูง ส่วนทางจิตใจ แจ็คมักจะเก็บกดอารมณ์โกรธเอาไว้เป็นสัปดาห์ ก่อนที่จะระเบิดออกมาอย่างรุนแรงเกินขนาด นอกจากนั้นเขายังเป็นโรคกลัวเฉพาะอย่าง ทุกๆเช้าขณะที่เขานั่งประจำในห้องเครื่องและนำเครื่องเคลื่อนออกเพื่อเตรียมทะยานตัวขึ้น เขามักจะมองออกไปทางหน้าต่างบ่อยๆ ด้วยอาการวิตกกังวลว่าปีกด้านขวาของเครื่องบินจะหายไป ก่อนหน้าที่จะมาขับเครื่องบินพาณิชย์ เขาเคยเป็นนักบินของกองทัพอากาศที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เขาไม่เคยประสบอุบัติเหตุหรือกรณีฉุกเฉินใดๆ ที่จะเป็นสาเหตุของความกังวลในปัจจุบันได้เลย แต่ทุกเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมา จิตก็ครุ่นคิดแต่ว่าปีกของเครื่องบินด้านขวาจะหลุดหล่นออกมาหรือไม่ในวันนี้ ในการบำบัด แจ็คได้รำลึกย้อนไปในหลายภพหลายชาติ ซึ่งเป็นการระลึกชาติปนกันไปทั้งแบบคลาสสิกและแบบช่วงต่อสำคัญ ชาติแรกที่เขารำลึกไปเป็นยุคคาวบอยตะวันตก ในชาตินั้นเขาตายเพราะถูกหินก้อนมหึมากลิ้งตกลงมาทับ ในขณะที่ขี่ม้าเดินข้ามภูเขา ขณะที่รำลึกถึงประสบการณ์การตาย แจ็คเกิดความรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก ต่อจากนั้นเขาก็ย้อนเคลื่อนเข้าสู่อีกภพชาติหนึ่ง และได้เห็นเหตุการณ์สำคัญเหตุที่สองของเขา เขาพบว่าตัวเองเป็นนักบินของกองทัพอากาศเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เครื่องบินถูกยิงตกโดยฝ่ายเดียวกัน กระสุนปืนยิงถูกปีกขวาของเครื่อง แจ็คเสียชีวิตในขณะที่เครื่องบินร่วงดิ่งลงสู่พื้นดิน เมื่อแจ็ครำลึกถึงความตายและช่วงระหว่างภพที่ตามมา เขาก็เข้าใจถึงสาเหตุอาการขัดเคือง โกรธแค้นของเขาที่เกิดจากความผิดพลาดของพวกเดียวกัน จนทำให้เขาต้องเสียชีวิตในวัยอันไม่สมควร และทำให้ต้องพลัดพรากจากครอบครัวที่เพิ่งกำลังเริ่มต้น หลังจากการรำลึกอดีตชาติครั้งนั้น แจ็คก็เกิดความรู้สึกโล่งปิติ เหมือนกับได้ยกภูเขาออกจากอก ขณะนี้เขาได้มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแล้วว่า เพราะเหตุใดที่ผ่านมาจึงบันดาลโทสะอย่างมากมาย และใน2 สัปดาห์ถัดมา ผมกับแจ็คต่างก็สังเกตเห็นว่าอาการหวาดกลัวปีกด้านขวาของเครื่องบินของเขาได้หายไปโดยสิ้นเชิง เขาเข้าไปนั่งในห้องเครื่องและนำเครื่องบินบินขึ้น จนกระทั่งลงสู่พื้นดินได้ โดยไม่ต้องกังวลปีกขวาของเครื่องบินอีกต่อไป ความโกรธของเขาที่ต้องตายอย่างไร้เหตุผลก็ได้ช่วยให้เขาเริ่มเข้าใจมากขึ้นถึงสาเหตุของความคลั่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ครั้งที่สองของกระบวนการบำบัด เราตัดสินใจที่จะสืบค้นสาเหตุของอาการโรคเกาต์ ภายหลังการสะกดจิต แจ็คก็ย้อนความทรงจำกลับไปในห้วงอดีตชาติ ในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทันที ในชาตินั้น เขาประสบอุบัติเหตุวิ่งชนรั้วอย่างรุนแรง หัวเข่าทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่เพียงกระดูกหัวเข่าแตก มันยังเกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรง จนเป็นเหตุให้ขาหดลีบ อาการของเขาไม่อาจรักษาให้หายขาดได้ ทำให้ช่วงชีวิตที่เหลือไม่ได้รับความสนใจจากผู้คน เขาจึงเกิดความโกรธและรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา จนในที่สุดก็เสียชีวิตตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ ยังมีประสบการณ์ในชาติอื่นๆของแจ็คที่แสดงให้เห็นความเกี่ยวข้องระหว่างอาการป่วยทางกายกับความผิดปกติทางจิตในปัจจุบันด้วยเช่นกัน แจ็ครำลึกถึงชาติที่เกิดในสมัยโบราณ เขาถูกสัตว์ชนิดหนึ่งขวิดด้วยเขาทะลุจากกระดูกท้ายทอยไปโผล่ที่ช่วงล่างของดวงตา ซึ่งตรงกับตำแหน่งที่ทำให้เขาเกิดอาการปวดไมเกรนพอดิบพอดี นับจากครั้งนั้นอาการปวดไมเกรนของเขาก็ไม่กำเริบอีกเลย แม้ยังจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าวิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาตินี้ สามารถรักษาอาการป่วยเรื้อรังของเขาให้หายขาดได้หรือไม่ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสุขภาพร่างกายของเขาในปัจจุบันนี้ดีขึ้นกว่าก่อนอย่างมาก อาการโรคเกาต์ของเขาบรรเทาลง และโทสะจริตก็เปลี่ยนเป็นสงบลงไปมาก ตั้งแต่ได้รับรู้ถึงประสบการณ์ในอดีตชาติ ค่านิยมของเขาก็เปลี่ยนไปด้วย เขามีมุมมองที่กว้างขึ้นและให้ความหมายแก่ชีวิตมากขึ้น เขาไม่กลัวตายอีกต่อไป และสาเหตุที่เคยทำให้เขาบันดาลโทสะในสมัยก่อน ก็กลายเป็นเรื่องเล็กและไร้สาระสำหรับเขา อาการเหล่านี้เป็นอาการปกติของคนไข้ที่เคยผ่านการบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติ